อันพระคุณแม่นับคณา
สวัสดีค่ะเด็กๆกิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ
เกินกว่า
เด็กๆคะสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่ว
ยากหา ไหน
ยการเรียนรู้วันแม่ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ครูเหมียวมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ
พระสุธาที่กว้างไกลยังไม่
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
เท่าแม่
ถ้าพร้อมแล้วเราไป้เรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ
นี รวมแผ่นฟ้า
ว่าความสำคัญของแม่นั้น มีความสำคัญอย่างไร
มหา นาท
ไปกันเลยีค่ะ
พระคุณ
จวบ9 เดือนที่เรานั้นได้พันผูก เจ้าคือลูกของแม่แน่แท้จริงทนุถนอมบำรุงคันเฝ้าเสกสรรปั้นทุกสิ่งให้ลูกหญิง ลูกชายในกายแข็งแรง ครบ9 เดือนเจ้าลืมตา มองหน้าแม่ ชื่นใจแท้ สุขใจ หาใดเหมือน เท้าน้อยๆมือน้อยๆปากน้อยๆคอยย้ำเตือนแม่จะเป็น เพื่อนเจ้าเฝ้าดูแล จะมีรักใด ยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่ ใครในจะแค่จะเลี้ยวจะแลเท่าแม่ของเรา คนอื่นหมื่นแสนบอกว่ารักพอเพียงใจมากรักว่างเปล่าแต่แม่เรา รักเราไม่มีเสื่อมคลาย เจ้าจะโตใหญ่แค่ไหนก็คือลูก หากเจ้าทุกข์แม่จะหาสุข ที่ไหน ขอแต่เพียงลูกของแม่ กินอิ่มแท้และนอนสบายแม่จะเป็น อย่างไร ไม่ต้องห่วง จะมีรักใด ยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่ ไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีข้อแม้ ใดๆจากเรา คนอื่นที่ไหนจะทนได้และให้อภัยเหมือนแม่เรา เลือดในอก ยังเอาให้ลูกดื่มกิน จะเหนื่อยเพียงไร แม่ยอมได้ให้ทำเพื่อลูก จะต้องทุกข์หรือลำบากสักเพียงไหน ทั้งชีวิตแม่ยอมพลีเพื่อลูกนี้จะได้สบายแม่จะเป็น อย่างไร ไม่ต้องห่วง ทั้งชีวิตแม่ยอมพลีเพื่อลูกนี้อยู่ดีสบายยอดดวงใจ เพราะลูกคือ ดวงใจ ของแม่
ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้คอยเลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนคอยผลักดันให้ลูกเกิดความสำเร็จในทุกๆด้าน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สาระความรู้ที่ครูเหมี่ยวเตรียมมาให้วันนี้ ซาบซึ้งกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ความสำคัญของวันแม่ ไม่ได้มีเฉพาะวันแม่แห่งชาตินะคะ เด็กๆยังต้องรักคุณแม่ทุกๆวัน และเป็นเด็กดีของคุณแม่ทุกๆวันด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูเหมี่ยวมีกิจกรรมท้ายกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำ ให้เด็กๆวาดภาพคุณแม่ของตัวเอง โดยการระบายสีให้สวยงามและถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ